โปรเจกต์นี้ทำเงิน 800 ล้านให้กับผู้ที่เปิดประเทศใหม่มาแล้วหลายคน และยุคนี้คุณทำได้โดยที่ไม่ต้องออกจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียว ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังมองหาโอกาสในการสร้างรายได้หลักแสนหลักล้าน โดยที่ไม่ต้องลงทุนเงินก้อนใหญ่ ถ้าคุณเป็นคนที่เบื่อกับการทำงานประจำที่ไม่มีทางรวย ถ้าคุณเป็นคนที่อยากมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น อยากมีธุรกิจส่วนตัว แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง คลิปนี้มีคำตอบให้คุณครับ ก่อนที่คุณจะปิดคลิปนี้ไป ผมอยากให้คุณรู้ว่าโปรเจกต์นี้มีคนทำซ้ำแล้วซ้ำอีก จนมันเกิดสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าความเป็นไปได้ 100% มันไม่ใช่ความฝัน ไม่ใช่การหลอกลวง แต่มันคือความจริงที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก บริษัทจะจ่ายค่าคอมมิชชั่นปีนี้มากกว่า 5,000 ล้านบาททั่วโลก 100% และสิ่งที่แน่นอนแบบนี้จะเกิดขึ้นกับคนที่เข้าร่วมโปรเจกต์เฉพาะกิจปี 2025 นี้กับผมเท่านั้น ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันคือโอกาสอะไร และต้องการฟังต่อ ให้คุณพิมพ์คำว่ากำลังดูในแชทของคนที่แชร์คลิปนี้ให้กับคุณได้เลยครับ ฟังดีๆนะครับ โปรเจกต์นี้คุณไม่ต้องออกจากบ้าน ไม่ต้องออกหน้า ไม่ต้องไป present ไม่ต้องมีประสบการณ์ สิ่งเดียวที่คุณต้องมีคือมือถือ 1 เครื่อง และความตั้งใจที่จะเปลี่ยนชีวิต การทำงานง่ายมากครับ แค่แชร์คลิปนี้ให้กับผู้คน และถ้าเขาสนใจทุกขั้นตอนที่เหลือเราทำให้กับคุณ อย่างเดียวที่คุณต้องมีคือมือถือของคุณ และวิธีการชวนที่เราจะช่วยคุณจนกว่าคุณจะทำเป็น มีโค้ช1ต่อ1ที่ช่วยคุณก้าวข้ามสิ่งที่ง่ายที่สุดที่คุณต้องทำ คุณจรวิบูลยศเอี่ยมรานนท์คือคนไทยคนแรกที่ได้รายได้ 800 ล้านบาท จากการทำธุรกิจนูสกินทั่วโลก เขาเปิดตลาดที่อินโดนีเซีย เวียดนาม มาเลเซีย และทั่วโลกมากกว่า 30 ประเทศ ที่สำคัญคือเขาสร้างทีมงานจำนวนมากช่วงโควิดและทำออนไลน์ 100% คิดดูครับ ช่วงที่คนอื่นบอกว่าเศรษฐกิจแย่ ธุรกิจล้มละลาย แต่พี่จอนกลับสร้างรายได้ได้มากที่สุดในชีวิต ทำไมถึงทำได้หรอครับ เพราะเขาเข้าใจระบบออนไลน์ และเข้าใจการเปิดประเทศใหม่ ว่ามันคือโอกาสสร้างรายได้มหาศาลง่ายขนาดไหน ต่อไปคือซูด้งครับ เริ่มต้นแค่พนักงานประจำบริษัทอีริกสัน ใช้เวลา 1 ปีศึกษาธุรกิจแบบพาร์ทไทม์พร้อมทำงานประจำแค่ 4 เดือน เขาเริ่มเชื่อว่ามันทำได้จริงซูด้งบอกว่าสิ่งที่เชื่อยากที่สุดคือเชื่อในตัวเอง ซูด้งใช้เวลา 4 ปีครับ ปี 2007 มีรายได้ครบ 1 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 40 ล้านบาท ใช้เวลา 4 ปีครับ แล้วถัดจากนั้นปี 2014 รายได้ 20 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 800 ล้านบาท คุณคาเนโกะคัตสึมิครับตำนานของวงการนี้เลยครับ พฤษภา 1992 เริ่มทำธุรกิจนูสกิน ไม่มีรายได้เลยครับ 1 ปีเต็ม เพราะธุรกิจยังไม่เปิดที่ญี่ปุ่นครับ แต่ปี 1993 ครับนูสกินเปิดที่ญี่ปุ่นครับ เขาเจอคนวันละ 20 ชั่วโมงครับ 30 เมษายนครับ 1993 มีคนสมัครธุรกิจ 15,821 คนครับ คิดดูครับ รายได้ 1 สัปดาห์เท่ากับ 1 ล้านเหรียญ รายได้ 1 เดือนเท่ากับ 2 ล้านเหรียญ รายได้ 2 เดือนเท่ากับ 4 ล้านเหรียญ รายได้ 3 เดือนเท่ากับ 8 ล้านเหรียญครับ นี่คือพลังของการเปิดประเทศใหม่ และสังเกตอะไรไหมครับ ปี 1992 ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ยังสร้างรายได้ 10 ล้านเหรียญได้ในเวลาแค่ 1 ปี กับการเจอประเทศใหม่ที่เล็กกว่าอินเดีย 10 เท่า และไม่มีออนไลน์ จินตนาการว่าคุณสามารถขยายตลาดได้เร็วกว่าคุณคาเนโกะขนาดไหนครับ ผมรู้ครับว่าตอนนี้หลายคนกำลังเจอปัญหาเศรษฐกิจของแพงขึ้นทุกอย่าง
เงินเดือนไม่ขึ้น
หนี้สินเพิ่มขึ้นทุกเดือนว่าจะถูกเลิกจ้างหนี้สินเพิ่มขึ้นทุกเดือน
ไม่มีเงินเก็บ เงินเดือนไม่ขึ้น
แต่ผมอยากบอกคุณว่าโอกาสนี้เกิดมาเพื่อช่วยคนแบบคุณโดยเฉพาะ ผมไม่ได้มาขายอะไรคุณวันนี้นะครับ ผมมาให้โอกาส ให้ความรู้ ให้ระบบ ให้การสนับสนุน และที่สำคัญที่สุดให้คุณเริ่มต้นได้ฟรีครับ แต่มีเงื่อนไขเดียว คุณต้องตั้งใจฟังจนจบ เพราะถ้าคุณไม่เข้าใจภาพรวม คุณจะพลาดโอกาสครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องบอกว่าผมเริ่มต้นทำธุรกิจนี้กับครอบครัวมานานแล้ว ครอบครัวภรรยาผมเคยมีหนี้ 20 ล้านบาท คิดดูนะครับ ตอนนั้นที่บ้านภรรยาเครียดมาก คุณแม่เริ่มเข้ามาธุรกิจนูสกิน และไปได้สวยมากๆครับภรรยาผมนาและพี่สาวแนนก็เริ่มทำธุรกิจนูสกิน โดยที่แม่ไม่ได้ชวน แต่เห็นชีวิตที่อิสระของคุณแม่เลยตัดสินใจ ก็เริ่มด้วยการโทรหาเพื่อน แต่ก็ไม่ได้ผลลัพธ์ครับ ก็เลยลองหาทุกวิธีไปเรียนมาทุกคอร์สจนเจอวิธีทำออนไลน์ พอเริ่มทำออนไลน์ครับทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เริ่มสร้างทีมได้ มีคนสนใจเข้ามาเรื่อยๆ จนทั้งทีมมีมากกว่า 200 คน และตอนนี้ได้กำไรจากธุรกิจนี้ 100 ล้านบาทแล้วจากโลกออนไลน์ เป็นทีมที่ทำให้นูสกินประเทศไทยภูมิใจ ทุกวันนี้การทำออนไลน์มันสำคัญมากๆครับ ถ้าคุณตามโลกออนไลน์ ตาม AI ไม่ทัน คุณจะไม่มีวันที่ได้รับโอกาสใหม่ๆอะไรเลย และคลิปที่คุณเห็นอยู่นี้ AI สร้างทั้งหมดเลยครับ ซึ่งถ้าคุณเข้ามาจอยกับพวกเรา เรามีการสอนให้ฟรีอย่างแน่นอนกับคนที่จริงจังครับ คุณรู้ไหมครับว่าตลาด anti aging มันใหญ่แค่ไหน ตลาดนี้มีมูลค่า 226 ล้านล้านบาท คนทั่วโลกต้องการลดไขมัน ดูเด็กลง มีสุขภาพดี มีผิวสวย มีรูปร่างดี และนี่คือสิ่งที่นูสกินมีให้ทั้งหมดครับ ฟังให้ดีนะครับ ที่นูสกินมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นทุกๆ 5 วันที่สร้างรายได้ 40 ล้านบาทได้ นี่ไม่ใช่เรื่องโกหกครับ แต่นี่คือเรื่องจริง พี่โป้งครับรายได้ 50 ล้านบาท พี่หมีครับ รายได้ 50 ล้านบาท นาแนนครับ รายได้ 50 ล้านบาท พี่นอตครับ รายได้ 50 ล้านบาท พี่ตรินครับ รายได้ 400 ล้านบาท พี่จอนครับ รายได้ 800 ล้านบาท คนเหล่านี้ไม่ได้เก่งกว่าคุณ ไม่ได้ฉลาดกว่าคุณ แต่พวกเขาตัดสินใจทำและทำจนสำเร็จ และที่สำคัญคือ คนเหล่านี้ไม่ได้เก็บความรู้ไว้คนเดียว พวกเขากำลังมาช่วยคุณ มาพาคุณไปสู่ความสำเร็จ คุณไม่ต้องลองผิดลองถูกเอง คุณแค่ทำตามระบบที่พิสูจน์แล้วว่าได้ผล แล้ววันนี้โอกาสนูสกินง่ายมากๆ เพราะว่าเหตุผลเหล่านี้ครับ โอกาสที่ 1 อินเดีย โอกาสที่มาครั้งเดียวในชีวิต อินเดียนะครับ ประเทศที่มีประชากร 1,400 ล้านคน Nu Skin กำลังเปิดตลาดอินเดีย ทุกครั้งที่เปิดตลาดประเทศใหม่ จะมีเศรษฐีเกิดขึ้นเสมอ และคราวนี้คนนั้นอาจจะเป็นคุณครับ ถ้าคุณเป็นคนอินเดียที่มีใบ OCI นี่คือโอกาสของคุณครับ และถ้าคุณไม่เป็น คุณสามารถหาคนที่เข้าร่วมเป็นทีมกับเรา และคุณจะได้ส่วนแบ่งจากประเทศนี้ได้เช่นกันครับ โอกาสที่ 2 Protect your team สิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน และที่พิเศษที่สุดครับ หลังจากวันที่ 30 พฤศจิกายน 2025 จะไม่มีใครแย่งธุรกิจจากคุณได้อีกแล้ว นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Protect your team เมื่อเราได้ตำแหน่งและขยายไปที่อินเดียแล้ว มันจะเหมือนกับคุณคือรถสปอร์ตคันเดียวบนถนนที่ไม่มีใครมาแย่งธุรกิจของคุณไปได้อีกเลย โอกาสที่ 3 Prism IO นวัตกรรมที่จะเปลี่ยนโลก เครื่องมือที่ทำให้อาหารเสริม 90% ในโลกเป็นไสยศาสตร์ คุณจะสามารถตรวจจับได้ทันทีว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปมีสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในร่างกายเราหรือไม่ จะไม่มีใครที่เขียนบนฉลากว่ามี antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระเพื่อหลอกคุณได้อีกแล้วครับ เครื่องมือนี้จะอยู่ในมือของคุณได้สิ้นปี 2025 แล้วเราจะเป็นผู้นำโอกาสตลาดนี้ด้วยกันครับ โอกาสที่ 4 TRME อินเดีย โอกาสลดหุ่นไปด้วย สร้างธุรกิจไปด้วย TRME สินค้าปรับรูปร่างอันดับหนึ่งที่เกาหลี Nu Skin ใช้ทุนวิจัยนะครับ 6,000 ล้านบาท เพื่อหาว่าต้นตอความอ้วน ความผอมมาจากไหน แล้วเรามีเทคโนโลยีที่ทำให้ยีนผอมกลับมาทำงานถึง 92% ทุกรางวัลที่ Nu Skin ให้จะมีอย่างน้อย 1 คนที่ได้รับรางวัลนั้นครับ นี่คือการรับประกันความสำเร็จ ถ้าคุณทำตามระบบ คุณจะสำเร็จแน่นอน หน้าที่ของคุณคือเปิดคลิปนี้ให้คนดูแค่นั้นนะครับ คุณไม่ต้อง present นะครับ ไม่ต้องอธิบาย ระบบจะทำสิ่งที่ยากๆให้กับคุณทั้งหมดครับ นี่คือธุรกิจที่จะให้ทุกอย่างที่คุณต้องการครับ เรามีสินค้าให้ train ฟรี มีระบบสังคมที่สร้างความสำเร็จ ระบบหลังบ้านรองรับทุกอย่าง เรามีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก ผมมีคำถามสุดท้ายให้คุณครับ ถ้าไม่ใช่ตอนนี้แล้วจะเป็นเมื่อไหร่ครับ ถ้าไม่ใช่คุณแล้วจะเป็นใครครับ ถ้าไม่ใช่ที่นี่แล้วจะเป็นที่ไหนครับ คุณทนมานานพอแล้วครับ คุณฝันมานานพอแล้วครับ ถึงเวลาที่คุณต้องลงมือทำแล้วครับ ผมมาเพื่อให้โอกาสคุณ คนที่พร้อมจะรู้ว่านี่คือโอกาสของชีวิตครับ เพราะผมเชื่อว่า 1 ปีจากวันนี้ คุณจะมีรายได้หลักแสนหลักล้าน คุณจะมายืนบนเวทีรับรางวัล และคุณจะขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจวันนี้ ถ้าคุณพร้อมแล้วครับ ติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณดูครับ บอกเขาว่าคุณพร้อมแล้วครับ ลงทะเบียนเข้าร่วมทีม เริ่มเรียนรู้ระบบ วันนี้คือวันที่ดีที่สุดที่จะเริ่มต้นครับ ตัดสินใจเริ่มเลยครับ ตอนนี้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ ร่วมสร้างมหาอำนาจทางธุรกิจในอินเดีย ร่วมเปลี่ยนชีวิตคนนับล้าน และที่สำคัญร่วมเปลี่ยนชีวิตของคุณเอง ขอบคุณที่ดูจนจบครับ เจอกันที่ความสำเร็จครับ